Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก โฉมสำหรับตลาดไทย ด้านล่างนี้คือภาพรวมสคริปต์สั้นๆ ที่คุณอาจใช้อ้างอิงหรือแปลงเป็นบทพูด คลิป เกี่ยวกับรุ่นล่าสุดของ Tesla Model สาม สองพันยี่สิบหก ที่จำหน่ายในไทย พร้อมข้อมูลที่เปิดเผยและสรุปจากแหล่งข่าว หนึ่ง บทนำ สวัสดีครับข้าวันนี้ขอพาทุกท่านมารู้จักกับรุ่นล่าสุดของ Tesla Model สาม ที่จำหน่ายในประเทศไทย โฉมปี สองพันยี่สิบหก ที่ทาง Tesla ได้ปรับโฉมและอัปเกรดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านระยะทางขับขี่ อุปกรณ์ภายในและราคาจำหน่ายที่น่าสนใจ สอง จุดเด่นหลัก ตัวรถมีระยะทางขับขี่สูงสุดแบบมาตรฐาน WLTP อยู่ที่ราว เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรสำหรับรุ่น Long Range อาร์ ดับเบิลยู ดี เมื่อใช้ล้อขนาด สิบแปด นิ้ว และราว หกร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรสำหรับล้อ สิบเก้า นิ้ว รองรับการชาร์จครั้งละเร็วสูงสุด Super Charging ที่ราว สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ โดยสามารถเพิ่มระยะทางได้ ราว สามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร ใน สิบห้า นาที ภายใต้เงื่อนไขมาตรฐาน WLTP ของ Tesla ในไทย มีการอัปเกรดด้านอุปกรณ์เช่นเพิ่มกล้องด้านหน้าบริเวณกันชนหน้า และก้านไฟเลี้ยวแบบ Physical Stalk เพื่อเพิ่มความสบายในการใช้งาน สาม สเปคทางเทคนิค โดยย่อ มิติตัวถัง ยาว สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนล้อหลัง น้ำหนักตัวรถโดยประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลกรัม รุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี รุ่น Performance ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในราว สามจุดหนึ่ง วินาที และความเร็วสูงสุดราว สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร ชั่วโมง สี่ รุ่นย่อย and ราคาในไทย รุ่นเริ่มต้น อาร์ ดับเบิลยู ดี สำหรับโฉมใหม่ลดราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อาร์ ดับเบิลยู ดี และรุ่น Long Range อาร์ ดับเบิลยู ดี ราคาประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตามการปรับราคาณเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า มีการปรับราคาลงจากรุ่นก่อนหน้า และปรับโครงสร้างรุ่นย่อยให้เข้าถึงได้มากขึ้นในไทยตลาด ห้า สิ่งที่ผู้ใช้งานควรทราบ ระยะทางที่ให้มาเป็นมาตรฐาน WLTP ซึ่งในชีวิตจริงอาจน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสภาพถนนภูมิอากาศ พฤติกรรมการขับขี่ การชาร์จเร็วสุด Supercharger ขึ้นอยู่กับสถานะแบตเตอรี่ อุณหภูมิแบตเตอรี่ และประเภทสถานีชาร์จ ในไทยเครือข่ายสถานีชาร์จของ Tesla และคู่ค้ากำลังขยายตัวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ซื้อ อี วี หก สคริปต์ตัวอย่างสำหรับคลิป บทพูด วันนี้ผม ฉันอยู่ที่โชว์รูม Tesla เพื่อชมโมเดล สาม โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบหก สำหรับตลาดไทย ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งด้านสมรรถนะและอุปกรณ์ แสดงภาพ